สวัสดีค่ะมากินข้าวกับแหนมนะคะแหนมสดยำแหนมสดนะคะ นี่นะคะ เยอะเลย ยังเหลืออีกนะคะเนี่ย มากินกันได้ค่ะกินกับข้าวนะคะมองไม่เห็นข้าวข้าวอยู่ตรงนี้แหละ นี่กินแหนม กินแหนมจ้าแหนมแหนมแหนม กินแล้วก็นอนพักผ่อนไป ชมหนังไปด้วยแล้วกัน เสียงหนังโทรทัศน์ ว่า หาช้อนไม่เจอ อร่อยมากนะคะ เป็นแหนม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  ใส่นี่นะคะผักเชื้อใบเชื้อพูค่ะ ใส่เชื้อพูเชื้อพู กินกับข้าวนะคะ ชมหนังไปด้วยนะคะ เป็นหนังหลัก แรกมันเหงาเนี่ยผักอยู่นี่ไง นี่ข้าว กินกับข้าวได้นะคะใส่ถั่วเยอะเลย ใบชะพู แหนมสดนะคะยำแหนมสดแหนมสด นี่ข้าวนะคะข้าว กินเปล่าก็ได้กินกับข้าวก็ได้ อร่อย เป็นหนังรบ หนังสนุกนะคะเนี่ย พริกนี่จะเผ็ดนะ เป็นพริกขี้หนูอ่ะ กินพริกนะ น้องหมาชอบทะเลาะกันช่วงนี้ ไม่รู้เป็นไรนะเป็นเวลาทะเลาะกัน ใส่ถั่วเนี่ยเห็นไหมคะถั่ว แล้วบอกว่าเผ็ดกลางๆอร่อยนะ เดี๋ยวขอนะคะ อนุญาตตะโกนหน่อยนะคะ เฉาก๊วย เฉาก๊วยมันโถ เฉาก๊วยมันโถหยุดเลย เขาจะเป็นเวลา เนี่ยแหละค่ะขออนุญาตหน่อย มันโถ ไปที่เราเลยนะไปแย่เขาทำไม ไปเดี๋ยวนี้เลย ยังอีก ไป เราไปแย่เขาก่อนนะเห็นเลยนะแย่เขาก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้กินขนมปังหรอกดื้อนะ ทะเลาะแล้วก็ทะเลาะทั้งซอยกันน่ะ ถ้าเราไม่ตะโกนนะเขาก็ไม่เงียบ อร่อยมากค่ะเจ้านี้ทำ อร่อยจริงๆ เขาไม่มีถั่วให้เรามีแต่กะหล่ำปีกับนี่ ก็ยังดี ยำเขา เจ้านี้ก็จะยำอร่อยนะใส่แบบนี้เลยนะคะใส่ปากเลย เรียกว่ายำแหนมสด สมุนไพร เราสั่งว่าเอาเผ็ดกลางๆยำแหนมสด ถ้าเอาเผ็ดเลยนะมันจะเผ็ดมาก เขาใช้พริกขี้หนูอ่ะ เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย แซ่บมากเลย กะหล่ำปีนะคะ นี่ค่ะ กินกับผักเนี่ยมันจะเข้ากัน ชมหนังไปด้วยนะจ๊ะ อร่อย แซ่บ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปว่าจะทานอะไรดีนะคะสวัสดีค่ะ